จากที่ผู้ปกครองคอมเมนต์มานะคะว่าให้ช่วยแนะนำของเล่นสำหรับน้องสองขวบนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำของเล่นชิ้นนี้ค่ะ ก็คือจะเป็นบล็อกรูปทรงนะคะ จะมีรูปทรงวงกลมเป็นสีชมพูค่ะ รูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าเป็นสีเขียวค่ะ สามเหลี่ยมเป็นสีฟ้าค่ะ แล้วก็สี่เหลี่ยมจัตุรัสเป็นสีเหลืองค่ะ ห้าเหลี่ยมเป็นสีส้มค่ะ โดยอุปกรณ์นะคะก็จะมี ก็จะมีฐานรูปทรงค่ะ แล้วก็บล็อกรูปทรงค่ะ วิธีการเล่นนะคะ ให้หยิบเอารูปทรงนะคะ ใส่ลงไปในฐาน เรียงตามขนาดค่ะ จากใหญ่ไปเล็กค่ะ แล้วก็ทำให้ครบทุกอันนะคะ ค่ะ ก็ของเล่นชิ้นนี้นะคะ เหมาะกับน้องที่สามารถรับรู้สี รับรู้รูปทรงได้ค่ะ ของเล่นชิ้นนี้ก็จะช่วยส่งเสริมการรับรู้รูปทรง รับรู้สี รับรู้ขนาด แล้วก็ช่วยส่งเสริมกล้ามเนื้อมัดเล็กในการหยิบจับค่ะ แล้วก็ช่วยส่งเสริมทักษะการแก้ไขปัญหาในการใส่บล็อกค่ะ